แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ น้องเล็กเจ้ามาทำอะไรที่นี่ พี่บังฟานแล้วท่านมาที่นี่ได้ไง ฮิบ้าเอ้ยข้าเกือบจะหัวใจวายตายเพราะเขาแล้วเชียว ตกลงเจ้ามาทำอะไรที่นี่ มาเดินเล่นกันเหรอ เออใช่ใช่ข้ามาเดินเล่น น้องสาวคนเล็กข้ารู้ว่าเจ้าลำบากใจที่จะพูดแต่มันไม่ดีเลยที่จะโกหก เจ้าจะมาเดินเล่นอะไรบนหญ้ารกร้างแบบเนี้ย เออเออแล้วท่านคิดว่าข้ามาทำอะไรที่นี่กันเล่า เขาเห็นข้าตอนที่ข้าซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาจะเป็นคนที่รองคณบดีตรงส่งมาเพื่อจับกุมข้า เจ้าแอบมาเข้าห้องน้ำที่นี่ใช่ไหม <laughs> ฮะ สมองของผู้ชายคนนี้คงจะผิดปกติ อ๋อพี่ชายพี่ชายที่แสนดีของข้า เออถึงข้าจะมาเข้าห้องน้ำที่นี่จริงๆ ก็ควรจะแซงตามเป็นไม่เห็นไม่ใช่เหรอ แต่นี่มัน อย่าบอกใครนะว่าข้ามาเข้าห้องน้ำบนหญ้าไม่งั้นข้าก็ตายเลย เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง พี่จะจะเก็บเป็นความลับสำหรับคุณ น้องสาวนี่เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนไปเข้าห้องน้ำมาด้วยนี่ข้าเดาว่า ข้าเข้าห้องน้ำแล้วขามันชา เจ้ากำลังจะบอกว่า เจ้าไม่ได้ระวังตัวใช่ไหม ขาของเจ้าชาตอนที่เข้าห้องน้ำและเจ้าไม่ได้ระวังตัวเลยถูกก้อนหินบาด อ้าวรุ่นพี่เราเก่งจังเลย เฮ้ยเสียดายที่ข้าแต่งเรื่องไม่ได้ ว่าแต่รุ่นพี่ท่านมาทำอะไรที่นี่ รองคณบดีตรงเรียกสาวกทั้งหมดมารวมตัวกันที่วัดเฉียนคุณนะ เจ้ารีบไปกับข้าเร็วเข้า เอ๊ะอ้า เรียกสาวกทั้งหมดไปรวมตัวกันงั้นเหรอ ทันทีที่รองคณบดีตรงทำร้ายข้า เธอก็เรียกสาวกไปรวมตัวกัน หรือเธอกำลังคิดว่า อ้าข้ารู้แล้ว มาแต่รุ่นพี่หวังฟาน ข้าสงสัยมานานแล้วว่าผู้ฝึกตนระดับท่านจะมีสัตว์เลี้ยงทางวิญญาณเป็นสัตว์ชนิดไหนกันนะ แน่นอนว่ามันแข็งแกร่งมาก เสือดาวสองเขาของข้าไม่เคยแพ้การต่อสู้ในหมู่สัตว์วิญญาณในระดับเดียวกัน ว้าวมันยอดเยี่ยมขนาดนั้นเชียวเหรอ แต่น่าเสียดายที่ข้าไม่เคยเห็นเสือดาวสองเขามาก่อนเลย คงจะดีไม่น้อย ถ้าข้าได้มีโอกาสเห็นและได้ขี่มันเล่นสักหน่อย มันจะยากตรงไหนกันเล่า ฟิง เจ้าขี่มันได้ตามสบายเลยนะ ขอบคุณพี่วังฟันมากนะ งั้นข้าไปก่อนนะ วัดเฉียนคุณ โอ้คนเยอะจัง อ่านำสารกระตุ้นออกมา ฝึบฉีดเข้าไป แฮ่ แฮ่เออวิ่งเร็ววิ่งเร็ว เออเสือดาวคงไม่อยู่แล้ว นี่มันเสือดาวสองของสัตว์เลี้ยงทางวิญญาณของวังฟานไม่ใช่เหรอ เออเจ้าเสือดาวน้อยถ้าเจ้าเป็นบ้าอีกข้าจะไม่ใจดีแล้วนะ ตุบแอ งับอ๋อยข้าเจ็บ ตุบเออ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าทุกคน สัตว์เลี้ยงทางวิญญาณของเจ้าจู่โจมพวกเรายังจะมีหน้ามาถามอีก นี่ไงแขนของข้าถูกเสือดาวสองเขาของเจ้ากัดเป็นแผล ใช่ข้าก็ถูกกัดด้วยนี่ไงแผลข้าก็ถูกกัดด้วยนี่ไงแผลใจข้ารักษามาด้วย น้องสาวคนเล็กนี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆเสือดาวของพี่มันก็เหวี่ยงข้าทิ้งแล้วมันก็อาละวาดอย่างบ้าระห่ำ ข้าขอโทษจริงๆทุกคนเสือดาวของข้าคงอารมณ์ไม่ดีไว้ข้าจะกลับไปสั่งสอนเขาเอง โป๊กโป๊ก แค่สอนบทเรียนแค่นั้นเหรอ ข้าไม่เอาไม่รู้แหละถ้าต้องพาข้าไปกินข้าวซุยเจียงจู เย่เย่เราจะไปกินอาหารเย็นกันอ้าววังฟานจะพาไปกินของอร่อย เย่เย่ดีจังเลยเราจะไปกินของอร่อยกัน <laughs> โอเคโอเคแค่เรื่องอาหารเองไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกสบายมาก ข้าพเจ้าทุกคนมารวมตัวกันทำไมเสียงดังเอะอะอะไรกัน เออ รองคณบดีตรงก็รุ่นพี่วังฟานนะสิปล่อยให้สัตว์วิญญาณของเขาออกมาเล่น มันทำให้ศิษย์ของที่ยุ่นถังหลายคนได้รับบาดเจ็บ เรื่องแบบนี้ข้าจ่าตัวคนที่แอบฟังข้าคุยได้ยังไง วังฟานชุดทำอะไรกับสัตว์เลี้ยงของเจ้า เออ <laughs> ทุกคนได้รับบาดเจ็บแต่กันหมดหามข้าไม่เจอแน่ๆรองคณบดีตรงนี่แหละที่เรียกว่าทักษะขั้นเทพ <laughs> พี่วังฟานข้าขอโทษที่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อนไปด้วย ข้าทำผิดต่อท่านและสัตว์เลี้ยงของท่านไว้ข้าจะชดเชยให้ทีหลังนะ รองคณบดีตรงอย่าโกรธเลยนะเสือดาวน้อยไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือทั้งหมด พวกเจ้าทุกคนเนี่ยคงรู้เรื่องที่ถือจู่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเร็วนี้ใช่ไหม ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อจะบอกว่า หากใครก็ตามที่พบเจ้าปีศาจร้ายนั่นให้แจ้งซีหยุนถังทันที รับทราบ อืมรองคณบดีตรงนี่ท่านยังจะมีหน้ามาพูดถึงถือชูของข้าอย่างนี้เหรอที่เขาต้องบาดเจ็บเพราะท่านสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าปีศาจร้ายนั่น ตอนแรกก็คิดว่าซีหยุนถังเป็นสถานที่แห่งความยุติธรรมจึงน่าขำซะจริง เย่เสี่ยวเอ๋อข้าได้ยินมาว่าเจ้าเข้าใจแก่นแท้ของพลังวิญญาณแล้ว นี่เป็นสิ่งที่หายากมากสำหรับร่างกายของเจ้าจากนี้ไปเจ้าควรจะฝึกให้เชี่ยวชาญในการโจมตีที่แข็งแกร่ง เออตกลง สำหรับข้าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนและหาโอกาสอีกครั้งเพื่อสืบเรื่องของรองคณบดีตรง โดยปกติแล้วเจ้าเคยฝึกซ้อมกับรุ่นพี่จากแผนกพายุสองถึงสามคนใช่ไหม ต่อไปนี้เจ้าก็ฝึกกับบาหลีย่าอยู่ต่อไปก็แล้วกัน ตกลงรองคณบดีตรง ชั้นบนสุดของลานชั้นใน พี่บาหลีท่านพาข้ามาที่นี่ พี่จะสอนอะไรข้างั้นเหรอ ฝึกชี อะไรนะ น่าสนใจมากที่ท่านเดินบนน้ำได้ด้วยงั้นเหรอ ที่นี่คือทะเลสาบเทียนซินและน้ำพุที่เต็มไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ฝึกฝนระบบโจมตีเพื่อฝึกชีในเมืองหยาเนี่ย ตราบใดที่เจ้าเชี่ยวชาญในพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเจ้า เจ้าก็สามารถอยู่บนทะเลสาบแห่งนี้และฝึกฝนได้อย่างง่ายดาย ปรากฏว่าที่ลานชั้นในแข็งแกร่งมาก แม้แต่ทะเลสาบแห่งนี้ก็ยังดูน่าเกรงขามมาก ฟุบ เท้าของข้าดูเหมือนจะถูกยกขึ้นด้วยพลังทางวิญญาณ ราวกับว่าเหยียบปุยฝ้ายอยู่เลย ข้าเดินบนน้ำได้แล้ว เออทำไมจู่ๆลมถึงแรงขึ้น เออทำไมข้าถึงไปต่อไม่ได้ล่ะ พลังทางจิตวิญญาณที่รุนแรงเกินไป และความกดดันทางวิญญาณได้ก่อตัวขึ้นในทะเลสาบแล้ว ในขณะนี้เรกิกำลังรั้งเจ้าไว้ ยิ่งเจ้าเข้าใกล้ศูนย์กลางของทะเลสาบมากเท่าไร พลังทางจิตวิญญาณก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และความกดดันทางจิตวิญญาณก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้น ฐานการเพาะปลูกปัจจุบันของเจ้าถึงขีดจำกัดแล้ว เมื่อระดับการเพาะปลูกของข้าดีขึ้นกว่านี้ ข้าจะเข้าใกล้ศูนย์กลางของทะเลสาบได้หรือเปล่า ได้สิ วันนี้เจ้าอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฉีมันจะช่วยเจ้ารวบรวมพลังทางจิตวิญญาณของตัวเจ้าได้ เออตกลง พลังวิญญาณกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของข้า นี่เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อข้าฝึกฉีที่อื่น ไม่เพียงแค่นั้นพลังของข้าก็เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติด้วย ในขณะที่พลังในร่างกายของข้าเพิ่มขึ้น น้ำก็ค่อยๆเอ่อล้นเข้ามาในหลุม ติ้ง ขอแสดงความยินดีด้วยพลังทางวิญญาณเติบโตขึ้นและสำเร็จระดับที่สี่ขั้นที่สาม ผ่านไปแค่ครึ่งวันฐานการเพาะปลูกของข้าดีขึ้นมาก ที่นี่เป็นสมบัติล้ำค่าจริงๆอ้ายข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ร่างกายของจือฉูจะหายดี ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้เจอเขาก็คือตอนที่เจ้าปีศาจร้ายหุ่นเชิดนั้นทำร้ายเขา พลังทางจิตวิญญาณของจือชูนั้นอ่อนแอ ก็ต้องฝึกพลังทางจิตวิญญาณ ธรรมชาติร่างกายของเจ้าไม่ดีเท่าผิวมันหยาบกร้านและเนื้อหนา เอ๊ะ นี่เจ้าว่าใคร ผิวหยาบและผิวหนาน่ะ เออแย่เสียเออข้าแค่พูดตามความจริง ทำไมเจ้าต้องโกรธด้วย ข้าขี้เหนียววะเหรอ นี่พูดว่าอะไรนะ เจ้าหญิงเสี่ยวรองคณบดีตรงเชิญท่านไปพบ เออตกลงทำไมจู่ๆรองคณบดีตรงถึงอยากพบข้าล่ะ เหตุการณ์เมื่อวานก็ถูกปกปิดไว้แล้ว แล้วรองคณบดีตรงมีเหตุผลอะไรที่อยากจะพบข้าอีกงั้นเหรอ หรือว่าจะจะมีอย่างอื่นนะ บ้านกวนซางในลานชั้นในศาลาอ้วยอัน ที่นี่งดงามมาก รองคณบดีตรง เย่เสี่ยวเอ๋อที่ข้าเรียกเจ้ามาวันนี้เพราะข้าได้ยินว่าเจ้าเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังวิญญาณ เมื่อวันที่เจ้าฝึกฉี่บนทะเลสาบเทียนซินเจ้ายืนบนน้ำได้ ใช่เออข้าไม่คิดว่ารองคณบดีตรงจะสนใจเรื่องเล็กน้อยนี้ด้วย ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะสอนเจ้าเป็นการส่วนตัวในอนาคตข้าจะเป็นคนฝึกที่เจ้าเอง อะไรนะ แต่เมื่อวานรองคณบดีตรงบอกว่าให้ข้าไปฝึกซ้อมกับพี่บาลียาอยู่ ยกโทษให้ข้าด้วยรองคณบดีตรงข้าได้ยินมาว่าพลังทางจิตวิญญาณของท่านนั้นอ่อน ดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากหลุมที่ข้ากำลังเรียนอยู่ใช่ไหม ใครว่าฝ่ายวิญญาณที่อ่อนจะสอนฝ่ายจู่โจมที่แข็งแกร่งไม่ได้ ทันทีที่ข้ายอมรับเจ้าเพื่อเริ่มต้นข้าจะสอนเจ้าอย่างดี ข้าได้เตรียมหลักสูตรไว้ให้เจ้าแล้วและเจ้าสามารถเริ่มฝึกได้เลย น้ำและปลาสามารถลอยในอากาศได้งั้นเหรอ นี่คือภาพลวงตาใช่ไหม เอ้ยรองคณบดีตรงทำไมภาพลวงตาปลามันถึงกัดข้าได้ล่ะ?